สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ เปิดตัวทวนมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมาออฟชุดทวนนะครับผมให้ Saiber มัน ก็เป้าหมายของชุดก็คือเป็นชุดเพศหญิง 1 ตัวเพศชาย 3 ตัวนะครับผมน่าจะออฟแบบธรรมดาแหละ นะครับ แค่บวก4ก็น่าจะได้มั้งนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรา หลอมเลยนะครับด้วยยอดหินที่8กัน8นะครับผม200ก้อน แต่จริงๆก็อยากบวก6เล่นนะ แต่ออฟติดป่ะล่ะ เฮ้ย <coughs> อะไรวะแต่บอยไอ้เจ้าบอยบอกว่า ใส่แบบนี้ครับ แต่มันจะได้ลุ้นหน่อยบอก แบบนู้นมันเร็วไป โอเคติด4แล้วนะครับผม ใส่แบบ เอาเมาส์ไปใส่เองไง นะผมมันจะได้มีเวลาเหนื่อยๆหน่อย โอเคมันติดง่ายเหรอ ใส่เองติดง่ายกว่าใช่ไหม ว้าเฮ้ยติด4หมดแล้วอะ ถามจริง เหนื่อยหน่อยแต่ว่าติดใช่ไหม อ้าวแหกเลยพอพูดถึง โอ้โอ เหลือตัวผู้หญิงอะ โอเคเหลือก้อนเดียวครับ แหก ตอนนี้ใช้หินไป30ก้อน นะครับ อ่ะ เกินแล้วนะครับเกิน30แล้วนะครับ เกินแล้วนะครับ โอเคครับ ใช้ไป33ก้อนนะครับผม หินใช้ไป33ก้อนทีนี้เรามา หินแดงนะครับผม <coughs> เสริมพลังต่อครั้งเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่ดิ1นะครับ2ครับ3นะครับ4ครับ4ติดอยู่นะ คือไม่ได้ถาม Saiber ด้วยว่า ชุดเก่ามันป้องกันเท่าไหร่ นะครับ <coughs> โอเค ถ้าชุดแค่พอใช้อ่ะผมมองว่ามันน่าจะ ได้แหละ นะครับ เสียงที่บ่งบอกว่าไอเทมไม่หายเนี่ยคือแบบ ชื่นใจนะ ใช่ป่ะ โอเค คือบวก4คือมันได้154อะครับผม Saiber ไม่ได้ตอบเราด้วยดิ ว่าชุดเดิมมันเท่าไหร่อ่ะ ล้มเหลวไป1ครับ โอเค โอเค ติดบวก5มาแล้ว1ตัว โอ้โห บวก11เลยเหรอ โอเค บวก5มาอีกตัวหนึ่งครับ เอาล้มเหลวฮะ ตอนนี้ล้มเหลวไป2นะครับผม เดี๋ยวเราออฟต่อ หลอมต่อกันแล้วกันนะครับ หลอมต่อตัวที่เหลือ Saiber ยังไม่ได้ตอบเราไง ถ้าบวก6ต่อไหวเปล่าวะ กลัวยับอะดิ ไม่ยับไม่เท่าไหร่ แต่ชุดใส่มันจะไม่มีไง นะครับ เพราะว่าชุด110มันต้อง drop มา เฮ้ย เอาไม่ติด เฮ้ย เอาไม่ติด ยังไงกันเนี่ย เหมือนเดิม เหมือนเดิม โอเค บวกต่อ บวกต่อ บวก1อ้าว อินแดงหมดแล้วครับ เงินเราก็หมดไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้ บวก2บวก3บวก4บวก5บวก5ติดนะ ตอนนี้คือชุดชายกัน170 174อยู่แล้วนะผมเดี๋ยวเรารอดูก่อน ตอนนี้เราจะเอายังไงดี จะไปต่อหรือพอสำเนีนะฮะ โอเคบวก6บวก6มา1ตัว Saiber ได้บวก6มา1ตัว เดี๋ยวนะ ขอ
เดี๋ยวเลยกว่า9 โมงแล้วอ่ะ
ว่าอะไรขอเวลาทำใจแป๊บหนึ่งนี่ เอาไงดีนะ
เดี๋ยวแต่ 9 โมง นั่นได้เป็นเรา
ยังไม่ เอ้ยจังหวะไม่ได้ โอเคบวก6มา2ตัวแล้วฮะ มันยังเหลืออีก1ตัว ตอนนี้อ่ะคือตัวผู้หญิงอ่ะคือเราไม่มีชุดแล้วชุดตัวผู้หญิงอ่ะนะ คือเราไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ตอนนี้นะครับ โอเคติดบวก6 3ตัวเลยนะครับผม Saiber นะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะครับกับผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe นะครับผมวันนี้จะเหมือนวันพรุ่งนี้ <laughs> ไม่ใช่นะครับผม วันก่อนหน้านี้มันจะไม่เหมือนวันนี้นะครับผม <laughs> โอเคครับไปละ